สวัสดีค่ะ
ส่งได้เพื่อนผมก็พยายามอ่านหลายอย่างจำเท่าที่ผมเข้าใจอ่ะ
ทุกคนเอ้ยเมื่อวานปลานิสาเขาตายปลาลูกสาวอ่ะปลากัดเขาตาย
ตรงนั้นแหละอธิบายแบบเขียน ก็จะมีแบบผิดพลาดไปบ้างนะฮะ
เขาจะร้องไห้ทุกคนเอ้ยน้ำตาเขาคลอเบ้า
จริงๆนักท่องเที่ยวเยอะนะแต่ว่าเขาก็จ่ายตัวไปแบบเป็นเงินบาทนะ
เขาบอกแม่ขามานี่ค่ะมานี่ค่ะเร็วๆค่ะ
คือตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในเมือง commercial นะคน
ก็เลยบอกมีอะไรหรือเปล่าลูกเขาบอกแม่คะดูปลาสิคะ ปลามันไม่ขยับเลยค่ะหนูว่ามันตายหรือเปล่าคะแม่
ชอบประตู สวยเนาะแกะสลัก
เราก็เลยหยิบขึ้นมาแบบ
ส่วนอาคารแบบเนี้ยที่แบบเป็นอาคารเป็นอาคารเก่านะเพื่อน
บีบหัวใจปั๊มหัวใจปลานะทุกคน สรุปว่าปลามันไม่ฟื้น
มันก็สร้างมาตั้งแต่ปีคศ
ก็เลยบอกว่า
1800อ่ะ
เนี่ย
เพราะฉะนั้นอาคารอะไรก็สวยๆตลอดกาลเวลานะ
แต่ว่าเมื่อวานจับขึ้นมานะแต่ตอนนี้มันคาวมากเลยไม่จับ
อ๋อ
ก็เลยบอกเขาว่าตามันไม่ใสแล้วลูก
ค่อนข้างจะแบบ
ตามันตายอะลูก
ค้ำเลยนะเพราะว่ามันล้มอ่ะ
คือถ้าตามันเป็นแบบขุ่นๆ คือมันตายแล้วอะลูก
แต่คือสังเกตไหมว่าตึกอะไรมันเป็นตึกทรงทื่อๆเนาะแล้วก็มีหลายชั้น
เขาก็จะร้องไห้ เขาบอกแม่ หนูเสียใจ
เพดานน่าจะสูงนะเนี่ย
เขาว่าอย่างงี้
สูงสุดก็น่าจะมีประมาณ5ชั้นได้นะเท่าที่เห็นตอนเนี้ย
แล้วเขาก็เลย บอกว่าเดี๋ยวหนูจะบอกพ่อนะ
ไม่ตึก
พอพ่อเข้ามาพ่อก็บอกว่า
มีเป็นร้อยปีเลยเหรอ
พ่อรู้แล้วว่ามันตาย
ถึงว่า
แต่ว่าพ่องานเยอะ พ่อก็เลยลืมบอกเขาว่าอย่างนี้
ผสมกับปูนเนาะ
แล้วนิสาก็เลยบอกว่า
อันนี้มาศาล เหมือนศาลเจ้าจริง
พ่อคะ เราต้องทำพิธีฝังศพปลานะคะพ่อ
เกาะเนี้ยครับชื่อว่าเป็นอะไร Spice Island นะเพราะว่านอกจากจะเป็นศูนย์กลางการค้าทาสนะ
เราพูดนะ นั่งฟังเขาคุยกันเนาะทุกคนสองคนพ่อลูกก็คุยกัน
บริเวณเนี้ยก็เป็นศูนย์กลางการค้าเครื่องเทศด้วย
เราก็เลย ฝังปลาเหรอ
คือความเจริญรุ่งเรืองอ่ะมันพร้อมๆกันกับช่วงเวลาของมอมบาซา
ฝังตรงไหนวะ พ่อก็เลยบอกว่า อ๋อ นั่นไง
แล้วก็ตรงเนี้ยตอนที่อังกฤษเข้ามาปกครอง
กระถางต้นไม้ของแม่ลูก หนูก็เอาไปฝังตรงนั้นไงคะ
เขาก็ยุติการค้าทาสบริเวณนี้นะ
วันนี้ก็เลยยังไม่ได้ทิ้งปลา
มันเป็นศูนย์กลางการค้าทาสที่แบบส่งทาสไปบริเวณอเมริกาใต้
รอให้เขามาก่อน รอให้เขาเลิกเรียนมาก่อน
ถ้าใครที่แบบย้อนกลับไปดู EP บาลีโอแมนเมืองอะไรนะ
แล้วเดี๋ยวจะพาเขาฝังศพปลา
เนซ่ามั้ง
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่า
เขาก็มาส่งทาสแอฟริกันอเมริกา
ดินมันไม่ใช่ดินแบบบ้านเราทุกคน มันเป็นเหมือนเป็นขุยมะพร้าวอะ
มีคนมา เรียกว่าเป็นชนเผ่าอ่ะ
ถ้าเราเอาไปฝังนะ เดี๋ยว
ผู้คนในแทนซาเนียจะนับถือศาสนาอิสลามนะส่วนใหญ่นะ
กลิ่นปลาเน่ามันก็ต้องออกมาใช่ไหมทุกคน มันก็ต้องมีแบบ
อิสลามเยอะสุดรองลงมาก็คริสเตียนนะ
แมลงไปรุมไปตอมก็คงจะมีหนอนได้อะนะ
เพราะว่าเมืองมันใหญ่อาจจะมีผู้ชาวแบบที่แบบ
เดี๋ยวพาไปดูนะว่ากระถางต้นไม้ของแม่อยู่ตรงไหน
เราจะเห็นคนมุสลิมผู้หญิงเดินโพกหัวปิดหน้าปิดตาเยอะมาก
นี่ค่ะทุกคนกระถางต้นไม้ที่พ่อเขาแนะนำตรงนี้เราก็ไม่ได้มาทำความสะอาดเลยนะทุกคน เพราะว่า อากาศข้างนอกมันร้อนแบบโอ้โห 50 องศาทุกคน ต้นไม้ไม่รอดอ่ะ ดูดิ เนี่ยมันมีความกว้างแค่คืบตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แค่คืบครึ่งอ่ะ มันก็ เราไปยืนแทบไม่ได้นะทุกคน กระถางวางก็เต็มแล้วเนี่ยเห็นปะ กระถางวางก็เต็ม พ่อเขาก็เลยบอกว่า เนี่ย เอาปลาของหนูน่ะ เอามาฝังในกระถางของแม่ <laughs> ตายแล้ว แมลงมันก็จะมาได้กิน แล้วก็มาไข่มาเป็นหนอนที่ทุกคนเอ้ย